สวัสดีครับ ผมนายนัฐการศรีเสนครับ
นายสุรคุณผาสิทธิเดชครับ
ผมนายสรวิทย์บัวคำครับ ผมนายวัชรกรศรีครับ
ผมนายชนะทิพย์ตุทองครับ พวกผมจะมานำเสนอโครงการ สื่อการเรียนการสอนเครื่องยนต์เล็ก จากวิทยาลัยของเรา ขาดสื่อการเรียนการสอนเครื่องยนต์เล็ก สื่อตัวนี้สามารถ นำไปใช้ในแนวในการศึกษาต่อ หรือ สอนระยะสั้นหรือ สอนทวิศึกษา ประโยชน์ของมันนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายง่าย เนื่องจากมีขนาดกระทัดรัด พกพาสะดวก สามารถใช้ในพื้นที่ที่จำกัดได้ หรือเกษตรกรสามารถนำไปใช้งานได้จริง เช่น สูบน้ำหรือใช้งานต่างๆ
ผมขอขอบคุณครับ